สวัสดีครับที่นี่คือบ้านสวนเรือนไทยตามรอยพ่อ คลิปนี้จะพามาดู การทำแซนวิชปลาก็คือการหมักนะครับ หมัก วัสดุจากธรรมชาติก็มีฟางข้าวมีหยวกกล้วย มีขี้งัว แล้วก็ตามด้วยน้ำ EM นะครับ เพื่อที่จะย่อยสลาย ให้เป็น มีจุลินทรีย์ แล้วก็มีพวกแพลงก์ต้นพวกไรน้ำ พวกหนอนพวกอะไรเนี้ย จะได้เป็นอาหารของปลาตัวเล็ก ๆ และก็ตัวใหญ่ ๆ ครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำเลยนะครับ ตัวยาวมันไปเลยไปเลยได้เข็มไหม ใช้ไม้ไผ่กั้นนะครับ แล้วก็ ปัก เชือกผูกล้อมแนว จากนั้นก็เอาฟางข้าวนะครับ ฟางข้าวเอาไป โรยใน คอกที่เราทำครับ เนี่ยฟางข้าวโรย จับโยนได้เลย พอมันล้อมไว้หมดแล้ว ต้นกล้วยของเราจะใช้เครื่องกล้วยของเราจะใช้นะครับ เครื่องบด
ต้นกล้วยลุงแดงเอาจับลงก็ลุงแดง
จับตรงคน ถ้าไม่มีเครื่องบด กระเทดิเตะดิไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง เตะเบาๆเตะเบาๆ เตะเบาๆไป เรามาต้นมันย่อยจากนั้นก็ใช้หยวกกล้วยที่ว่าเราสับเรียบร้อยแล้ว เอาไปทับบนอีกที ไม่เป็นน้ำเปล่าไม่มีอะไร ไม่เทตื้นนะเทตื้นนะ เทตื้น แล้วก็ใช้มูลสัตว์นะครับ ใช้ขี้วัว ทับหน้าฟาง หรือว่าทับหน้า หยวกกล้วย วัสดุที่ใช้ฟางข้าวนี่ก็ประมาณ200กว่าบาท250เรียกว่า250แล้วก็ มูลสัตว์ขี้วัว2ถุง2ถุงก็ถุงละ60 ตอนนี้60แล้วขึ้นราคาแล้วเป็น120ก็ไม่เยอะแล้วก็ EM ทำเอง ก็แค่นั้น ส่วนที่อยู่ขอบบ่อข้างของกองเชียร์งั้นนะครับกองเชียร์เยอะนะวันนี้ ก็ EM ผสมน้ำ EM 1 ลิตรต่อน้ำประมาณ20 ลิตรผสมน้ำแล้วคลุกเคล้าเข้ากัน แล้วก็เดี๋ยวใส่บัวนู้น ราด เพื่อช่วยในการย่อย ราดนะครับ ได้หมดมูลสัตว์ได้หมด แล้วก็ใช้น้ำราดสักหน่อยเพื่อช่วยชื้นมันจะได้ย่อยสลายได้ดีขึ้น เพราะว่าถ้าแห้งๆวันนี้มันย้อยยะเลยใช้เวลาอีกแล้ว เราก็ต้องราดน้ำให้เปียกๆจากนั้นใช้ฟางข้าวทับอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เอาฟางข้าวทับบนนะครับอันว่าเสร็จ ถึงทีนี้ก็รอเวลา ย่อยสลายก็ไม่นาน มันก็มีแพลงก์ตอนมีพวกไรแดง พวกหนอนก็จะเป็น อาหารของปลากินพืชและปลากินสัตว์ครับ ดูคลิปแล้วว่าผมหวังว่า จะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ